ดี เอฟ ซี กักโตสิบสี่มื้อแล้ว ตอนนี้เขามาอยู่ในบ้าน ครับผม สิพาชมสวนครับมื้อนี้ชมสวน เห็นไหมครับ สวนยายหนูครับ ผักไส้ผักไส้กับไรครับ ผักไส้ มะเขือ ผักนี่กินหมดครับ อยู่นี่บ่ต้องย้าน แต่ว่าบ่าวแม้วมื้อนี้ ครับ นี่คือวัตถุดิบบ่าวแม้วเห็น ก็เลยอยากเฮ็ด เก็บผักเสี้ยน ว่าสิคั้นส้มผักเสี้ยนครับกำลังหากำลังย่างหาอยู่พี่น้องผักเสี้ยนกำลังแตกเมื่อคืนฝนตกครับ โคราชฝนตกฝนตกแห้งอยู่โอ้ผักเสี้ยนมันแม่นอยู่อืมเก็บผักเสี้ยนครับ อีกคั้นส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนผักเสี้ยน กักโตครบสิบสี่มื้อก็เลยเข้ามาบ้านครับ น้องว่าให้มาเฮ็ด ให้มาเฮ็ดอิหยังวะ เขาเอิ้นหยังวะ บ้านพื้นมันนี่นะครับ เทอ้อมบ้าน เก็บนี่ต้นผักเสี้ยนครับอืมหาผักเสี้ยน ได้แล้วครับกำหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังอยากได้อีกนะกำลังย่างหา มีหยังกินก็กินนะครับ ตามภาษา ตามภาษาอย่างเรา ใส่ออกไปทางนอกก็ใส่หน้ากากคือเก่าล่ะครับผม ออกไปทางนอกเราก็ใส่หน้ากากคือเก่าชาวบ้านเราอยู่นี่ก็ใส่หมดล่ะครับ ว่าแต่ผู้ใดออกนอกบ้านเขาก็ใส่หมดครับผม เขาย้านโควิดกันย่างหาผักเสี้ยนพี่น้อง โอ้ยพุ่น ใบชะพูข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมด ใบกะเพราพี่น้องเอ้ยตะข่าตะไคร้โอ้นี่ผักแป้นก็ยังมีครับ ผักแป้น ผักแป้น ผักผักแป้นยายหนูครับ ผักแป้น ตอนนี้วัตถุดิบก็คือ หาผักเสี้ยน ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน เฮ้ย ผักหอมก็นี่ครับ โอ้ บักบวบใหญ่แท้วะ
เก็บเอาเนี่ยบวมเท่านี้
เนี่ย
เอาเก็บไป
ลวกเนาะ โอ้มันสิเฒ่าเลยอีหลีตัวนี้
จะเก็บยอดมันเด้อบัวป่ะ
พี่น้องบักบวบ โอ้วัตถุดิบครับผมวัตถุดิบ
ได้ยินบ่
ฮะ
จะเก็บยอดมันเด้อบัวป่ะ
บ่เก็บดอก
เป็นหน่วย
เก็บแต่หน่วยห้ามห้ามเก็บยอดเก็บยอดมันตายติ อันนั้นต้นอันนี้ครับ ต้นผงชูรส นั่นต้นผง
หวาน
เขาเอิ้นต้นผงชูรส พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ เอ่อ พี่น้องเคยเห็น หมากนี่บ่ เขาเรียกว่าหมากอหย่างวะเชอรี่บ่เชอรี่ ครับ นี่หมากเชอรี่ อยู่บ้านมีครับ เต็มอยู่ ถ้าคนมากินนะโอ้ยสีงามงามพี่น้องเบิ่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 ง หมากเชอรี่ ปุ่นครับเสียงผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเพิ่นเว้าครับผม ผู้ใหญ่หน่องเพิ่นประกาศทางโทรศัพท์ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับโควงโควิดครับผม มีหมดครับอยู่นี่ ยอดบักกอกก็มีครับ อย่างมาทางนี้มีฮอดต้นผักเม็กตัวครับ ต้นผักเม็กตายบ่ อ๋อ บักม่วงพี่น้องโอ้บักม่วงหลายคนปุ่น บักม่วงต้นเดียวนี่มีหลายพันธุ์พร้อมพี่น้อง เพิ่นทาบกิ่งไว้นะ บักม่วงต้นเดียวนี่มีหลายยี่ห้อครับ มีทั้งเขียวเสวยมีทั้งบัก ผูกไว้หน่วยบักใหญ่พี่น้อง เพิ่นทาบกิ่งไว้นะ ต้นเดียวคือมีหลายยี่ห้อนะครับผม โอ้ ชมพู่พี่น้องชมพู่ก็มีกำลังติดดอก ชมพู่พาชมครับ ต้นชมพู่ครับ ต้นบักมี่ ต้นบักเฟียงครับปุ่นต้นบักเฟียง พามาชม โอ้ดีสิครับ อยู่ตามวิถีชนบทบ้านนอกครับบ่อดตายหรอกครับ ใบยะนงใบยะนางเต็มอยู่ ตื่นเช้ามาทำอะไรจ๊ะยาย เอา ยายเห็นหยัง
ก็ทำกับข้าวไง
ยายเห็นหยัง
จะลาบปลา
ลาบปลา หวัดดีหวัดดี
ลาบปลาดุก
เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีจ้า
เออนะครับนางเอกช่องครับผม
ชูทุเรศ
นางเอกช่องยายน้อยครับกำลังย่างปลาดุกเพิ่นสิลาบปลา
ลาบปลาดุกอุ้ย
เออลาบปลาดุกอุ้ย
โอ้มันจะเท่าเหรอตัวนี้
เอาต้มนะ
ตรงนี้ก็ลาบปลาสิ เอาไปสัมผัสไข่ มีไข่อยู่
มันเถ่าเด้อมันมันบีบนี่แล้ว
มีจังหน่วย
เห็นหน่อย
คือบ่หาเบิ่งดีๆ
เห็นหน่อยเดียวเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกอยู่
งานนี่มันสิเท่า
มันสิเถ่าแล้วมันบีบมันบวมนะ
เออ
โอ้ยพี่น้อง ผักอีโลกผักอีเลือด บักพริก บักพริกก็มีครับ อ้าว เสียครับ มาชมสวนเดี๋ยวสิเก็บ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้องว่าตอนนี้กำลัง ชมสวน ชมสวนมีดอกดาวเรืองมีทุกอย่างเลยที่นี่ โอ้ยพี่น้องทั้งหุ่นผู้สาวผู้สาวย่าง เจ้าผู้สาวผู้ใดแบบบ่ฮู้จักเขา สิฮู้จักอยู่ดอกครับ บัก เขียเขียก็มีครับบักแรงบักเลง โอ้ยท่านี้เด้อพี่น้องบ่าวแมวเก็บผักต่อก่อน อยากรู้ความเคลื่อนไหวของบ่าวแมวก็ ดูช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ